สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาบนนะคะ บนของงวดที่แล้วนะคะ มันเข้า 05 นะคะ มันเข้าตัวกลับนะคะ ตรงนี้ มันออก 05 เนาะ เป็นตัวกลับนะคะ เข้าสลับหลักนะคะ งวดนี้เข้าทั้งข้างล่างข้างบนแต่ข้างบนแอดไม่ได้ทำตัวกลับให้นะคะ แต่ล่างแอดทำตัวกลับนะคะ เพราะว่าแอดได้น้อยชุดเนาะแอดก็เลยทำตัวกลับให้ อ่ะ มาดู อันนี้คือชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปเข้าที่ 09 นะคะ เนี่ยเนาะที่มันเข้าทั้ง2หลักเลยนะคะ เข้าทั้ง0กับ9ตัวเด่นให้เนาะ ก็ถูกนะคะ ตรงๆ มันได้น้อยชุดแอดก็เลยทำกลับให้ด้วยนะคะ เพราะมันมีตัวกลับให้อยู่แล้วเนาะ มันออก 09 แล้วก็ 05 นะคะ แต่นี้แอดเป็นเน้นเลข6นะคะ มันเข้าตรงนี้นะคะ เข้าตัวกลับออก 05 นะคะ ตัวเด่นผิดนะคะ งวดนี้แอดก็เลยปรับสูตรอีกนะคะ ของบนเนาะ ก็เลยทำคลิปช้าหน่อยนะคะ กว่าจะได้สูตรแต่ละงวดมาเนาะ เพราะต้องการให้มันเดินยาวๆนะคะ แค่ 3-4 งวด แอดก็ทำได้ แต่ว่าไม่รู้มันจะชัวร์หรือเปล่า ก็เลยทำสัก 8-9 งวดนะคะ ให้มันเดินยาวๆก่อน ออก 05 อ่ะ ก่อนจะมาดูของสูตรแรกนะคะ ที่เข้าตัวกลับเนาะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดขอปรับนิดนึง ลืมปรับนะคะ อ่ะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel เอามาดูสูตรของบนเนาะ สูตรเก่านะคะ อันนี้เป็นงวดที่ 7 นะคะ งวดที่ 6 เข้าตัวกลับนะคะ งวดนี้นะคะ0บวก0ได้0แล้วก็บวก5ได้5บวกอีก1ก็เป็น6นะคะ สูตรนี้นับเรียงตัวนะคะ6 7 8 9ส่วนหลักหน่วยก็5บวก5ได้10นะคะบวกอีก1เอ้ยขออภัยบวกอีก3นะคะก็เป็น13 3 4 5 6ชนกันที่เลข6สูตรนี้ตัวชนมาไหม ส่วนใหญ่ตัวชนไม่ค่อยมานะคะ ถ้าเป็น6อาจจะเป็น6กับหัวนะคะเป็นเลข9นะคะ ถ้าเขียนชุดเนาะ ก็จะได้ที่6 3 6 4 6 5 6 6 7 3 7 4 7 5แล้วก็7 6 8 3 8 4 8 5แล้วก็8 6 9 3 9 4 9 5 9 6ตัวเด่น มีอยู่2ตัวนะคะเพราะมันเด่น8กับ9เด่นมากที่สุดก็คือเลข9นะคะ84กับ94เห็นเนาะเดี๋ยวแอดขยายให้ดูนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2ใช้หลักพัน บวกกับ9หลักหน่วยนะคะแล้วก็บวกด้วย4คงที่9บวก4ได้13นะคะ3 3 4 5 6นับเรียงตัวเลยนะคะส่วนหลักหน่วยก็ หลักแสนคูณกัน3ครั้งก็ได้12นะคะลบ1ก็เป็น1 2 3 4ผลรางวัลออกที่41นะคะ สูตรนี้ชนกันที่ 3 กับ 4 เดี๋ยวแอดจะเทียบตัวชนให้นะคะ ออก 4 1 เข้าตรงหลักนะคะ สูตรนี้มีกลับด้วยนะคะ เอามาดูงวดที่ 12 นะคะ 4 บวก 1 ได้ 5 แล้วก็บวก 4 คงที่ก็ได้ 9 นะคะ 9 0 1 2 ส่วนหลักหน่วย 9 คูณ 3 ได้ 27 ลบ 1 นะคะ อันนี้ลบ 1 ก็จะได้ 6 7 8 9 ผลรางวัลออกที่ 2 6 นะคะ ชนกันที่เลข 9 ไม่มานะคะ เป็น 9 กับหัวเนาะ เป็นเลข 6 หลุดนะคะ อันนี้มาเลข 4 อ่ะ มาดูงวดที่ 3 นะคะ 3 บวก 6 ได้ 9 9 บวก 4 ได้ 13 นะคะ 3 4 5 6 ส่วนหลักหน่วยก็ 2 คูณ 3 ได้ 6 ลบ 1 ก็เป็น 5 นะคะ 5 6 7 8 ผลรางวัลออกที่ 4 5 นะคะ ชนที่ 4 ชนที่ 5 กับ 6 นะคะ มาเลข 5 เข้าเป็นงวดที่ 3 นะคะ ออก 4 5 เนาะ สูตรนี้รู้สึกจะ 7-8 งวดมั้งคะ เอามาดูงวดที่ 4 นะคะ 3 บวก 5 ได้ 8 บวก 4 คงที่ก็ได้ 12 2 3 4 5 นะคะ 3 8 24 ลบ 1 ก็เป็น 3 4 5 6 ชนกันที่ 3 4 5 ออกที่ 5 3 นะคะ เข้าเป็นงวดที่ 4 เนาะ ชน 3 ตัวมา 2 ตัวนะคะ 5 3 มาดูงวดที่ 5 นะคะ 7 บวก 3 ได้ 10 บวก 4 ก็เป็น 14 4 5 6 7 นะคะ ส่วนหลักหน่วยก็ 0 บวก 0 0 ก็ได้ 0 ลบ 1 ขออภัย ลบ 1 ก็เป็น 9 นะคะ 9 0 1 2 งวดนี้ออกตัวกลับนะคะ ออก 05 กลับเนาะเข้าเป็นงวดที่5นะคะ งวดนี้ไม่มีตัวชน อ่ะมาดูงวดที่6นะคะ0บวก5ได้5บวก4คงที่ก็9012นะคะ3คูณ3บวกกัน3ครั้งก็ได้9นะคะ9ลบ1เป็น8อ๋อขออภัยตรงนี้เป็นลบ1เนาะ8 9 0 1ชนกันที่901นะคะ ถ้าจับคู่เนาะมันก็จะได้ที่98 99แล้วก็90 91นะคะมาตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย09อ๋อขออภัย08นะคะ08 09 00แล้วก็01 18 19 10แล้วก็11 28 29 20แล้วก็21ชนกันที่0กับ9มี28 29แล้วก็20ตัวเด่นนะคะ เด่นบน3ตัวนะคะมันจะมีเลขที่7 8 9ชนที่เลข9นะคะงวดนี้ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคะ อ่ะมาดูชุดสรุปให้นะคะ เหมือนภาพมันไม่ค่อยชัด เดี๋ยวแอดซูมให้ อ่ะได้แค่นี้แหละ ล่างนะคะเด่นที่เลข6นะคะ มันก็จะมี4 6 6 4 6 5 5 6 เด่นมากที่สุดนะคะคือ65 56นะคะ นี่แอดกลับให้พร้อมนะคะ ถ้าลอง น่าจะเป็น0นะคะ0660ส่วนบนนะคะเด่นที่ เลข9นะคะ ถ้า9ก็จะมีที่94 29แล้วก็09แล้วก็96นะคะ งวดนี้หลักร้อยแอดให้แค่ตัวเดียวนะคะก็คือเลข6ก็จะมี694นะคะแล้วก็629 609นะคะแล้วก็696บนตัวเด่น ไม่2ก็4เนี่ยแอดว่าน่าจะเป็น4หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะไม่2ก็4เนี่ยแหละแอดว่าแต่เด่นมากที่สุดก็คือเลข9 บนไม่มีตัวรองนะคะ เด่น เด่นน่าจะเป็นเลข 9 ตัวเดียว ถ้ารองก็รองเลข 8 แอดมาให้ แต่ว่า 9 มันเด่นมากที่สุด ส่วนบนนี่ ตัวเดียวเลยนะคะ เลข 6 6 9 4 6 2 9 เน้นให้ 2 ชุดนี้ก็แล้วกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ